Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้วก็ถ้าใครฟังตรงวันเป็นวันอาทิตย์เนี่ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ My Books นะครับซึ่งเป็นรายการที่ผมจะเอาหนังสือที่ผมเขียนเนี่ยมารีวิวอย่างละเอียดนะครับตอนนี้ยังอยู่กับหนังสือที่ชื่อว่า The Lost Skill น้องเป็นหนังสือเล่มล่าสุดที่ผมเขียนมาเลยนะครับ เรามาต่อกันเลยนะครับ วันนี้จะมาต่อบทที่ 6 คือบทนี้จะพูดถึงสิ่งที่ต้องทำกับสิ่งที่อยากทำนะครับ ผมมองแบบนี้ก่อน คือคำว่าต้องทำกับอยากทำเนี่ยมันแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวผมเองก็มีสิ่งที่ต้องทำแล้วก็สิ่งที่อยากทำแตกต่างกันนะแต่ว่า ผมว่าจริงๆแล้วในชีวิตเราทุกคนสิ่งที่เหมือนกันคือเราต้องทำทั้งสองอย่างนะครับ อย่างแรกเนี่ยผมว่านะในแต่ละวันเราเนี่ยนะเราเริ่มจากสิ่งที่ต้องทำก่อน สิ่งที่ต้องทำคือมันเหมือนเป็นเป้าหมายชีวิตเราอะ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าเราต้องทำอะไรเนี่ยอย่างแรกที่เราอยากรู้คือเราอยากได้อะไรก่อน ถ้าเราไม่รู้เลยว่าเราอยากได้อะไรเนี่ยเราก็บอกไม่ได้ว่าต้องทำอะไรใช่ปะ นั้นเราลองให้นิยามความสำเร็จให้มันชัดๆ อยากรวยปะ ถ้าอยากรวยเนี่ยก็ต้องบอกว่าวันนี้เราทำอะไรบ้างที่มันทำให้เรารวยขึ้นนะครับ หรืออยากมีแฟนเราวันนี้เราทำอะไรบ้างที่ทำให้เรามีแฟน นะครับ อันนี้คือเป้าหมายของเรา แต่คราวนี้ถ้าชีวิตเราเนี่ยทั้งวันเนี่ยมันต้องทำตามเป้าหมายตลอดเวลาเนี่ยมันคงเป็นชีวิตที่เครียดนะ โอ้โหวันๆต้องหางานทำงานทั้งวันเพื่อจะได้เงินเพื่อจะได้รวย คือผมว่ามันต้องมีโมเมนต์ทำสิ่งที่อยากทำด้วย อยากทำคือแบบ ความชอบส่วนตัวเราอะมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เป้าหมายชีวิตเราหรอกนะครับ เช่น อยากดูฟุตบอลดูบ้าง อยากดูซีรีส์ดูบ้าง ผมมองแบบนี้ คือถ้าเราเปรียบชีวิตเราเหมือนรถยนต์เนี่ย ถ้าเรามุ่งไปข้างหน้าตามเป้าหมายอย่างเดียวเลยต้องทำต้องทำต้องทำต้องขับเร็วอะ แต่เราไม่ได้ดูแลเลยว่าเครื่องมันจะร้อนเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเครื่องมันก็ไหม้เนาะ ทำงานหามรุ่งหามค่ำอยากรวยอยากรวยเสร็จแล้วมันอาจจะป่วย ถ้าอย่างนั้นนะไม่คุ้มค่า เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีจังหวะหยุดพักนะครับ ให้เวลากับตัวเองนะครับ คราวนี้ combination ว่าไอ้ต้องทำกับอยากทำเนี่ย ratio ควรเป็นเท่าไหร่ ผมว่าตรงนี้พูดกันยาก มันแล้วจังหวะชีวิตบางทีมันไม่เหมือนกันบางอย่างเนี่ยอาจจะเอียงไปทางต้องทำเยอะนิดนึง สมมุติโอกาสมาเนี่ยเราจะบอกว่าโอ้ยโอกาสมาก็ปล่อยมันไป ฉันก็ยังเฉยๆของฉันอยู่ ฉันก็ชิลๆฉันก็ทำสิ่งที่อยากทำมากสิ่งที่ต้องทำน้อย พอโอกาสไปแล้วตอนนั้นเนี่ยก็จะมานั่งเสียดายว่าโอ้โหลุงนี้ตอนนั้นเนี่ยฉันทำเต็มที่ป่านนี้ฉันรวยไปละใช่ป่ะเพราะนั้นจังหวะแต่ละจังหวะก็ไม่เหมือนกันนะครับ คราวนี้กฎของผมนะส่วนตัวผมเนี่ย เวลาผมทำเนี่ยผมจะทำสิ่งที่ต้องทำก่อนแล้วค่อยทำตามด้วยสิ่งที่อยากทำนะครับ คือผมจะเริ่มต้นอย่างนี้ถ้าผมว่าผมจะต้องทำวิจัยเนี่ยผมจะทำตั้งแต่เช้าเลย แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเราจะได้มีเวลามาดูซีรีส์ผมมักจะไม่ได้สลับกันว่า ผมดูซีรีส์ก่อนแล้วกันเย็นๆค่อยมาทำ ไอ้อยากทำมันไม่ต้องใช้พลังไง เพราะนั้นเนี่ยตอนที่เรามีพลังเยอะๆเนี่ยไปทำสิ่งที่ต้องทำก่อน ตามโจทย์ชีวิตเราเนี่ย แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเรามีกำลังใจด้วยนะว่าเดี๋ยวรีบทำตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวตอนเย็นได้ดูซีรีส์ละเดี๋ยวตอนเย็นได้ดูบอลละทำแบบนี้นะส่วนตัวผมใช้แล้ว work นะ มาถึงบทที่ 7 เทคนิคอ่านหนังสือสำหรับคนที่ไม่มีเวลา ผมอาจจะเป็นคนที่มีหลายคนบอกว่าโอ้อาจารย์เป็นคนอ่านหนังสือเยอะมากอ่านเร็วผมไม่ได้อ่านเร็วนะผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งผมแค่อ่านเยอะนะครับไม่ได้อ่านเร็วหรอกนะอาจจะเร็วกว่าค่าเฉลี่ยก็ได้อะแต่ว่าไม่ใช่เป็นคนที่แบบมีเทคนิคอ่านเร็วผมไม่เคยใช้เทคนิคพวกนั้นและไม่เคยอยากที่จะใช้ด้วยเพราะว่าสำหรับผมการอ่านหนังสือเนี่ยผมไม่ได้อ่านเอาแต้มไม่ได้อ่านเอาหน้าไม่ได้อ่านเอาสถิติผมต้องการอ่านแล้วมันซาบซึ้งอ่านแล้วมันมีความสุขในการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้อ่านเร็วแต่ผมอ่านเยอะคราวนี้ถึงแม้กระนั้นเนี่ยก็มีคนถามว่าอาจารย์เอาเวลาที่ไหนมาอ่าน ผมก็เป็นคนเหมือนกับทุกคนนะครับมีเวลา24ชั่วโมงเหมือนกันเนาะ ผมให้เทคนิคอย่างนี้แล้วกันฮะข้อที่1นะอ่านในสิ่งที่เราชอบและสนใจ บางคนน่ะอ่านนิยายกันได้เป็นเล่มๆๆๆเลยเห็นไหมเพราะเขาชอบไงแล้วเขาสนใจไงเขาก็อ่านได้เยอะโดยธรรมชาติผมชอบอ่านหนังสือแนวพัฒนาตัวเองแนวบริหารธุรกิจผมก็จะอ่านได้เยอะฮะ ถ้าให้ผมไปอ่านนิยายบางทีผมก็อ่านแล้ว ฝืดมีนะผมตอนนี้ก็พยายามอยู่นะ เพราะมีคนเตือนเหมือนกันว่าลองไปอ่านอะไรที่ตัวเองไม่เคยอ่านบ้างนะผมก็พยายามจะหยิบนิยายแต่เอาตรงๆก็ไม่ได้อินทุกเล่ม5เล่มจะได้สักเล่มหนึ่งมั้งที่แบบว้าวแบบ เจ๋งว่ะอะไรเงี้ยแต่ก็อีก4เล่มก็ งงๆเฉยๆผมมีปัญหาเวลาอ่านนิยายมีปัญหานี่ต่อนอกเรื่องนิดนึง ผมจำชื่อตัวละครไม่ค่อยเก่ง บางทีแล้วชื่อมันเป็นนิยายแปลชื่อมันจะแปลกๆชื่อญี่ปุ่นชื่ออะไรก็จำไม่ค่อยได้แล้วก็ พอมันจำไม่ได้มันจะเริ่มไม่ค่อยสนุกไง แต่บางทีเขาบอกต้องทนอีกนิดนึงมันจะจำได้ก็จริงนะบางทีไปจำได้ทีหลังนะหนังสือแปลจีนอะไรเงี้ยคือคนนี้ใครวะพระเอกว่าวะหรือว่ายังไงจำไม่ได้แล้วต้องย้อนกลับไปดูอะไรเงี้ย นะ แต่อะนอกเรื่องเอาเป็นว่าถ้าตอนเริ่มแรกเรายังไม่มีเวลานะเลือกไอ้สิ่งที่เราอยากอ่านตอนนี้ผมมีอยู่ 2-3 เล่มที่แบบเนี่ยอัดพอดแคสต์แล้วอยากจะลงไปอ่านเลยนะครับ อันที่2คือหาช่วงเวลาที่สงบในการอ่าน คือจังหวะอ่านเนี่ยมันต้องใช้สมาธิ อันนี้เราพูดถึงการอ่านไม่ใช่อ่านเพื่อติวทำสอบนะเราพูดถึงการอ่านหนังสือทั่วๆไปนี่แหละแต่ต่อให้ทั่วๆไปนะถ้ามันไม่มีสมาธิมันจะอ่านไม่ออกอ่านไม่ใช่อ่านไม่ออกมันจะอ่านแล้วไม่อินอ่านแล้ววนเวียนอ่านแล้วไม่รู้เรื่อง เพราะนั้นเนี่ยผมจะมี จังหวะ 2 จังหวะตอนเช้ากับตอนก่อนนอน อันนี้เป็นจังหวะล็อกเลย เช้าเนี่ย ตื่นขึ้นมาก็จะหยิบหนังสือมาอ่าน เพราะมันเงียบ มันไม่มีใครมากวนใช่ปะตอนเช้าก็นั่งอ่านไปได้ ถ้ามีงานทำก็ได้ถึงแค่ประมาณสักตอนนี้ผมสอนประมาณ9โมงใช่ไหม8โมงเนี่ยก็8โมง8โมงครึ่งเนี่ยก็อาจจะต้องหยุดละ เพราะว่าต้องเตรียมตัวสอนละนะครับ กับตอนก่อนนอนครับ ก่อนนอนเนี่ยถ้าขึ้นไปห้องนอนแล้วผมก็จะพยายามนะ แต่ก่อนเนี่ยจะไม่เอามือถือขึ้นไปเลย แต่ว่าระยะหลังเนี่ยยอมรับว่าเอามือถือติดขึ้นมาเหมือนกัน เพราะว่าเผื่อคุณพ่อคุณแม่โทรมาตอนคืนมีอะไรที่ต้องด่วนเนี่ยเราจะได้รับได้ แต่พอเอามือถือขึ้นมามันจะชอบมาแทรกไงเพราะมันเสียง แต่ผมพยายามปิด notification นะ แต่ว่าเห็นมือถือมันก็จะอดไม่ได้ใช่ไหมแต่ผมก็จะอ่านหนังสือครับ หนังสือเนี่ยจะวางไว้หัวนอนเลย แล้วก็อ่านเป็นเล่มๆเลย อ่านแล้วอ่านจนง่วงครับ อ่านจนมันอ่านไม่รู้เรื่องก็วางแล้วก็หลับเลยอารมณ์แบบนั้นนะครับ หาเวลาที่สงบในการอ่านของท่านอาจจะเป็นเวลาอื่นก็ได้นะ อันที่ 3 คือเตรียมหนังสือไว้ทุกที่ครับ ผมไม่มี moment ไหนเลยนะที่ผมอยู่ห่างหนังสือ ในรถผมก็จะมี แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ขับรถเพราะว่า work from home เป็นหลัก ข้างบนข้างล่างในหนังสือแยกเล่มกันเลยนะ ผมไม่คนได้อ่าน เดี๋ยวจะพูดต่อไป คือผมไม่ได้อ่านทีละเล่ม ผมจะอ่านหลาย ๆ เล่ม เพราะนั้นเนี่ยลงไปข้างล่างผมก็เจอห้องนั่งเล่นก็จะมีหนังสืออ่านนะครับ ขึ้นมาข้างบนก็เจอห้องน้ำยังมีเลยนะครับ แล้วเล่มไหนก็เล่มนั้นนะอยู่ตรงนั้นนะ หนังสือตอนก่อนนอนก็จะอ่านก่อนนอนอย่างเดียว ยกเว้นว่ามันติดแบบติดหนึบจริง ๆ ก็จะถือลงมาอ่านข้างล่างบ้าง แต่ไม่ค่อยเกิดนะ ส่วนใหญ่ก็ อดใจก็คือก็ก่อนนอนนอนเสร็จพอตอนเช้าก็อีกเล่มหนึ่งคนละเล่มนะตอนกลางวันก็อีกเล่มหนึ่งนะครับ ผมจะเตรียมหนังสือไว้ทุกที่นะครับ ข้อที่ 4 ก็ต่อเนื่องเมื่อกี้คืออ่านหนังสือหลาย ๆ เล่มพร้อม ๆ กัน ทำไมผมถึงบอกว่าการอ่านหลาย ๆ เล่มพร้อม ๆ กันมันมีส่วนเหตุผลเพราะงี้ครับเพราะว่า หนังสือเนี่ยต่อให้เราสนใจยังไงนะ ถ้าอ่านเล่มเดียวบางทีมันจะฝืดมันจะเหนื่อยอ่ะมันจะล้า มันเหมือนเวลาเรากินอาหารบางอย่างอ่ะพอมันกินแล้วมันแบบ มันอิ่มอ่ะมันจะไม่ไหวแล้วอ่ะ แต่พอเปลี่ยนเป็นไอติมต่อไหมกินได้ใช่ไหมบางทีนะกินของคาวเนี่ยโอ้โหไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วแต่บอกงั้นของหวานเอาอะไรบ้างสั่งไอติมกันเต็มเลยเอ้าไหนบอกไม่ไหวไง มันเหมือนคนละกระเพาะกันเลยแบบนั้นนะเพราะว่าไอ้นั่นมันของหวานไว้กินได้ แต่ไอ้ก๋วยเตี๋ยวกินไม่ไหวแล้วอ่ะจริงๆมันก็มีแคลอรี่เหมือนกันนั่นก็เป็นอาหารเหมือนกันนะแต่ว่าเราเหมือนเราแบ่ง partition ไว้หนังสือเหมือนกันเลยนะ อ่านบางเล่มแล้วมันฝืดแล้ววะ ไม่อยากอ่านแล้วถ้าใครทนอ่านไปเอาสถิติเนี่ยมันจะอ่านไม่ไหวอ่านไม่ไหวมันก็จะไม่ work อ่ะอ่านเท่าไหร่ก็ไม่เข้าหัว หยิบอีกเล่มนึงอ่านนี่คนละเรื่องเลยนะ มันเหมือนคนละไอ้ที่บอกไม่ไหวไม่ไหวเมื่อกี้อ่านได้เป็น10 นาที 20 นาทีเลยด้วยซ้ำหรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำผมเลยอ่านหลาย ๆ เล่มนะ อันที่ 5 คือผมแนะนำนะ ถ้าใครมีมือถือมี Kindle มีแท็บเล็ตอ่าน e-book ผมเป็นคนที่ชอบอ่าน e-book พอๆ หรืออาจจะน้อยกว่านิดนึงอ่ะผมชอบหนังสือเล่มมากกว่า แต่ว่า e-book เนี่ยมันมีหลายอย่างเป็นประโยชน์ เช่น การติดตัว หนังสือใน e-book มี 10 เล่มนะไม่ต้องแบก 10 เล่ม ผมมี Kindle นะ ผมอ่านผ่าน Kindle แล้วผมจะอ่านผมหยิบเวลาผมไปข้างนอก ปกติผมไม่ติดหนังสือไป ผมจะติด Kindle ไป เพราะว่ามันเบากว่าเยอะ แล้วถ้าเกิดเบื่อเล่มนั้นก็ไปอ่านอีกเล่มนึงใน Kindle เนี่ยสบายมาก สบายถือสบายด้วยอ่านสบายเหมือนถือมือถือเลยอะ Kindle แบบเบาประมาณนั้นเลยอะผมว่ามันสะดวกนะ ผมเวลาผมวิ่งในลู่นะ ผมก็จะเอาไอ้ Kindle เนี่ยวางขยายตัวหนังสือใหญ่ๆ แล้วก็วิ่ง แล้วก็อ่านผ่าน Kindle สบายมากเลยครับ ตอนนี้เป็นเรื่องปกติที่อ่านเลยฮะแต่ถ้าเป็นหนังสือเป็นเล่มๆอ่านไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งคือต้องใส่แว่นอ่านนะตอนนี้ตายาว ถ้าเป็นอ่านแบบวิ่งปกติวิ่งผมก็ไม่ได้ใส่แว่นไงนะครับ แต่อันนี้ต้องวิ่งลู่นะ ถ้าเป็นวิ่งข้างนอกบ้านมันอ่านหนังสือไม่ได้อยู่แล้วนะครับ 6. ฟังหนังสือเสียงในรถหรือระหว่างออกกำลังกาย แต่ก่อนผมเคยเล่าให้ฟังแล้วเหมือนกันนะ ผมเป็นคนที่ชอบฟังหนังสือ คืออ่านเขาเรียกว่าฟัง audiobook เยอะมาก แต่พอตั้งแต่มีพอดแคสต์นี่ไปฟังพอดแคสต์ก็เลยไม่ค่อยได้ฟัง audiobook นะแต่ถ้าเกิดใครสนใจนะ audiobook มีเยอะแยะทั้งไทยทั้งอังกฤษนะครับ ฟังหนังสือเสียงเนี่ยขับรถเนี่ยจบไปเล่มๆเลยนะครับ เพราะว่ารถมันติดไง วันหนึ่งก่อนช่วงยังมีโควิดเนี่ยเราใช้เวลาบนถนนเนี่ยอย่างผมเนี่ย3-4 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยขับรถไปก็เกือบ 2 ชั่วโมงแล้วขับรถกลับก็เกือบ 2 ชั่วโมงแล้ว 4 ชั่วโมงไว้ใช้อ่านหนังสือนี่จบหนังสือเล่มนึงบางที 10 ชั่วโมงก็จบเล่มหนาๆเลยนะหนังสือภาษาอังกฤษเนี่ยแล้วได้ฝึกภาษาด้วยนะได้ฝึกฟังด้วยเพียงแต่ว่ามันอาจจะยากตรงที่ต้องหยุดต้องอะไรถ้าใครภาษาอังกฤษยังไม่ดีแต่ภาษาไทยก็มีนะครับก็ลองไปดูได้นะฟังหนังสือเสียง อันที่ 7 ครับคบเพื่อนที่อ่านหนังสือเยอะบางทีเพื่อนเนี่ยตัวกระตุ้นเราอ่านเลย เอาไม่ต้องอะไรมากนะผมเนี่ยจัดรายการ already podcast มีคนถามว่าเมื่อไหร่จะมาน่าจะมาแล้วนะตอนนี้เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เพิ่งไปอัดกับคุณรวิทย์คุณปิ๊กทัศภาสนะเราเจอเพื่อนอ่านเราก็อยากอ่านครับเป็นธรรมชาติครับแล้วเวลาเราจะเลือกกันเนี่ยก็คราวนี้ผมเลือกหนังสือเดี๋ยวคราวหน้าคุณปิ๊กเลือกแล้วหนังสือที่คุณปิ๊กเขาเลือกมา ผมก็อาจจะไม่เคยอ่าน ก็ต้องซื้อมาอ่าน คุณแท็บคุณรวิทย์เลือกมา ผมก็ต้องอ่านใช่ป่ะเราเจอเพื่อนอ่านเราจะไม่อ่านได้ไงนะไม่อ่านก็ไปคุยกับเขาไม่รู้เรื่องดินะอันที่ 8 นะครับ อันนี้ work มากลองไปทำนะครับ อ่านแล้วคิดว่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ยังไงครับ คือถ้าเกิดอ่านไปงั้นๆมันจะเบื่อฮะแต่ถ้าอ่านเรา take action อ่านแล้ว take action นะแค่เขียนสรุปก็ work แล้ว อย่างผมเนี่ยอ่านหนังสือนะ ตอนนี้นะเป้าหมายระยะสั้นของผมคืออะไรรู้ป่ะ เอามาเล่าให้ฟังในพอดแคสต์ผมจะเห็นเลยว่า เฮ้ย point นี้เจ๋งเว้ย point นี้คนต้องอยากรู้แน่นอน อย่างเงี้ยผมอ่านมีความหมายขึ้นเยอะเลยฮะหรือบางอย่างอ่านเอาไปใช้งานจริงเลย เอาไปทำธุรกิจจริง ๆ เอาไปเขียนหนังสือเอาไปเยอะแยะเลยฮะ ข้อ 9 ฮะ ยิ่งงานยุ่งยิ่งต้องอ่านข้อนี้ดูขัดกับความรู้สึกเนาะเพราะเขารู้สึกว่าถ้างานยุ่งมันก็ต้องไม่มีเวลาอ่านใช่ไหมแต่ผมบอกได้เลยว่าหนังสือหลายเล่มเนี่ยมันจะทำให้เวลาช่วยเราเลยนะเวลาที่ต้องใช้ในการทำงาน5ชั่วโมงหรือ5นาทีอะไรเงี้ย ผมชอบมากเลยเพราะว่ายิ่งยุ่งเนี่ยแปลว่าเรา something's wrong อ่ะผมเคยพูดไปแล้วนะเรื่องนี้ว่าถ้าเราทำงานยุ่งตลอดเวลาเนี่ยมันแปลว่าชีวิตเรามันไม่ใช้ชีวิตไม่ถูกวิธีอ่ะ เราต้อง take action สักอย่าง หาหนังสือเลยอย่างไอ้ Eat That Frog เนี่ย ของ Brian Tracy เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยคุณต้องจัดลำดับความสำคัญ งานที่สำคัญงานที่ยากคุณมาทำตอนเช้า คุณเชื่อไหมว่าแค่ knowledge อันนี้แค่ความรู้อันนี้เนี่ยนะเอามาใช้เนี่ยนะ งานเสร็จไปเยอะมากเลย แล้วข้อที่ 10 นะ เราอ่านหนังสือทุกเล่มในโลกไม่ได้ เลือกหนังสือที่จะอ่านครับ คือถ้าอ่านไม่ work อย่าไปอ่านมันนะครับ เดี๋ยวนี้เวลาผมซื้อหนังสือนี่ผมแบบ ผมสกรีนแล้วสกรีนอีกนะ เพราะว่าผมเกรงใจกองดองที่บ้านกฎง่ายๆผมตอนนี้นะหนังสือใหม่จะเข้ามาเนี่ยต้องเป็นหนังสือที่ผมอยากอ่านก่อนไอ้หนังสือที่อยู่ในที่บ้านที่กองอยู่ ถ้ายังไม่อยากอ่านนะ ฝากร้านเก็บไว้ก่อน ร้านเนี่ยคือ ไม่งั้นบ้านเราจะเป็นกองดองเอากองดองเราไปฝากไว้ที่ร้านก่อน ไม่ใช่จะไม่ซื้อนะเดี๋ยวจะซื้อยกเว้น อุ้ยอาจารย์ถ้าไม่ซื้อวันนี้หนังสือหมดซื้อมา ถ้ามันเป็นแบบนั้นแต่ ปกติมันไม่ได้หมดเร็วขนาดนั้นหรอกเก็บฝากร้านเขาเก็บไว้ก่อน อ่านเคลียร์ที่บ้านก่อน นะ ก็เอาเป็นว่า เทคนิคสั้นๆ ง่ายๆ 10 ข้อนะที่ท่านอาจจะทำให้ท่านอ่านหนังสือได้มากขึ้นก็เอามาฝากนะครับ บทที่ 8 ครับ เลือกซื้อหนังสือยังไง ต่อเนื่องเลยนะเมื่อกี้วิธีการอ่านหนังสือใช่ไหมคราวนี้วิธีเลือกซื้อหนังสือที่แก้อาการอ่านไม่จบฮะ มาเมื่อกี้ก็แอบแถมไปแล้วนิดนึง ข้อแรกนะ ถ้าไม่ชอบอย่าซื้อ ซื้อตามแฟชั่นไม่ต้องซื้อ อาจารย์นพดลเขาแนะนำเรื่องนี้เราชอบไหม ถ้าชอบซื้อเลย ที่บอกอาจารย์ป้ายยาป้ายยาอยากอ่านซื้อเลย แต่ถ้าอาจารย์แนะนำแล้วไม่ชอบแต่ว่าอยากอ่านตามอาจารย์อย่าพึ่งเลย เพราะว่าถ้าท่านซื้อมาท่านจะไม่อ่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเรื่องที่เราชอบสกรีนก่อน อันที่ 2 ถ้าอยากไม่อยากให้กลับมาเป็นกองดองที่บ้านนะหยิบหนังสือในร้านหนังสือขึ้นมาถามคำถามว่าฉันจะใช้ประโยชน์จากหนังสือเล่มนี้ได้อย่างไรในเวลานี้ ไม่เอาแบบอีก 10 ปีข้างหน้าด้วยนะ เพราะว่าอีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ยเราก็จะไม่อ่าน ตอนนี้หยิบเล่มนี้ขึ้นมาหลังจากอ่านเล่มนี้จบแล้วเนี่ยประโยชน์ที่ฉันจะทำหรือจะได้จากหนังสือเล่มนี้คืออะไร ตอนนี้เลยนะ ตอนนี้เลย ผมหยิบขึ้นมาปุ๊บโอ้อันนี้เดี๋ยวน่าจะเป็นประโยชน์ต่อไปในอนาคต ผมเอาไปดองแน่นอน แต่ถ้าหยิบขึ้นมาปุ๊บ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าต้องพูดเรื่องนี้ ได้แน่นอนผมอ่านแน่นอนอย่างนั้นนะเพราะสัปดาห์หน้าต้องพูดเรื่องนี้หนังสืออย่าง Weekend Entrepreneur ผมเนี่ยผมหลังๆเนี่ยผมก็จะเอาหนังสือที่เกี่ยวข้องกับการจัดการการเงินมารีวิวใช่ป่ะหยิบมาผมรู้เลยเล่มนี้ต้องจบภายในสัปดาห์นี้เพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะรีวิวเรื่องนี้ อย่างนี้ได้อ่านแน่นอน อันที่ 3 ถ้าไม่รู้อะไรเลยนะเรื่องหนังสือติด bestseller เพราะอะไรรู้ไหม bestseller มันเป็นการพิสูจระดับหนึ่งแล้วว่ามันดี คือถ้ามันไม่มีคุณค่ามันไม่ได้ให้ประโยชน์ใดๆ มันไม่ติด bestseller หรอกครับ ถ้าติด bestseller แปลว่าประหนึ่งว่ามันมีคนช่วยสกรีน แต่มันไม่ได้การันตีนะ บางทีเนี่ยไม่ติด bestseller ก็ดีได้นะ ผมจะไม่ได้บอกว่า โอ้ถ้าใครไม่ติด bestseller แปลว่าหนังสือห่วยไม่ใช่นะ แต่ว่าถ้ามันติดเนี่ยมันกรองมาแล้วระดับหนึ่งนิยายอย่างเงี้ยผมยกตัวอย่างเลยนะไม่รู้เรื่องเลยนะ ผมไปถามคนขาย บอกเล่มไหนขายดีมั้งอะ เขาบอกเล่มนี้ครับอาจารย์ คือผมไม่ได้เป็นสายนิยายไง เอาเล่มนี้ไม่รู้เลยเรื่องอะไร แต่ขายดีใช่ป่ะ มันก็ต้องมีคนชอบเยอะๆอ่ะ มันก็ต้องคงเขียนดีระดับหนึ่ง ส่วนใหญ่ไม่ค่อยพลาด แต่ถามว่ามีไหมเล่มที่ขายดีแล้วไม่ชอบอ่ะมีนะ How to ก็ได้นะ หนังสือหุ้นก็ได้นะ หนังสืออะไรก็ได้ที่เราสนใจอ่ะ แต่ถ้ามันติด bestseller เนี่ยมันค่อนข้างการันตี หนังสืออย่าง Atomic Habit เนี่ยผมซื้อตั้งแต่แรก ๆ เลยนะ ตอนนั้นยังไม่ได้ดังในประเทศไทยใดๆทั้งสิ้นเลยนะ ผมไม่ได้เก่งอะไรหรอก ผมไม่ได้รู้จักเจมส์เคลียร์คนเขียนมาก่อนหรอก ผมไป search ใน Amazon มันเพิ่งออกมาเลยแล้วมันติดอันดับ bestseller ผมก็กดซื้อเลยตอนนั้นซื้ออีบุ๊กด้วยซ้ำมั้ง แล้วอ่านเลยแล้วอ่านแล้วบอกว้าวแบบผมรีวิวมันเมื่อ 2 ปีที่แล้วมั้งไอ้ Atomic Habit เนี่ย แล้วหลังจากนั้นไม่ใช่เกี่ยวกับว่าผมรีวิวแล้วมันดังนะไม่เกี่ยวนะ แต่ว่าหนังสือมันดีเดี๋ยวมันก็ดังครับ หลังจากนั้นสักประมาณ 5-6 เดือนนะโหบูมมากเลย Atomic Habit เนี่ย แต่อย่างเงี้ยมันมาจากการเช็คโดยการใช้ bestseller นะ หรือถ้าไม่ bestseller เลือกหนังสือที่เป็นนักเขียนที่เราชอบ เราจะไม่ค่อยผิดหวัง ผมจะมีนักเขียนคนโปรดบางคนที่ เอาเป็นว่าออกมาก็ซื้อเลย เอาคนไทยนะคุณนิ้วกลม นี่บอกชื่อได้เลยฮะคุณนิ้วกลม แล้วนอกนั้นคนที่ผมรู้จักเช่นคุณรวิทย์คุณปิ๊กเนี่ยผมก็ตามซื้ออยู่แล้ว อันนี้คือก็จัดรายการด้วยกันอะไรด้วยกันนะมันก็รู้จักกันอยู่แล้ว แล้วก็เราก็ชอบกันอยู่แล้วนะครับว่าแต่ละคนเขาเขียนหนังสือดีๆทั้งนั้นนะครับ หรือมีหลายคนนะ คุณหนุ่ยการตลาดวันละตอนก็ใช่นะผมก็อ่านทุกเล่มเลย อ่านตั้งแต่ตอนที่ยังไม่รู้จักคุณหนุ่ยนะ ตอนนี้ก็รู้จักกันผ่าน Facebook ยังไม่เคยเจอหน้ากันนะวันก่อนคุณหนุ่ยเอาของมาให้เพราะผมไปฉีดยาก็ไม่เจอ แต่ว่าก็เราติดตามหนังสือต่างประเทศเนี่ยผมตามหนังสือของอาจารย์ ส่วนใหญ่เนี่ยหนังสือที่ผมนักเขียนที่ผมชื่นชอบและติดตามมักจะมีstatus คล้ายๆผม คือไม่ได้แปลว่าผมเก่งเท่าเขานะ แต่ว่าคือส่วนใหญ่เป็นนักเขียนที่เป็นอาจารย์เนี่ย เพราะว่า ผมชอบเขียนอะไรแบบนี้อดัมแกรนต์ตามทุกเล่ม แดนอาเรลี่ที่อยู่ที่ Duke University อดัมแกรนต์อยู่ที่ U of Pennsylvania ตามทุกเล่มโจนาเบอร์เกอร์อยู่ที่ เพนซิลเวเนียตามทุกเล่มสกอตต์กอลเวย์อยู่ที่ New York University ตามทุกเล่ม ผมจะมีแบบแฟนเป็นแฟนคลับ คนเขียนเนี่ยประมาณนี้นะครับ เป็นหนังสือที่นักเขียนเราชื่นชอบแล้วเราชอบ หรือคนที่ไม่เป็นอาจารย์ก็อย่างเช่นมัลคอมแกดเวลเงี้ยผมก็จะซื้อ หรือ เป็นหนังสือที่คนที่เราชื่นชอบอ่าน คืออันนี้ผมให้เป็นข้อ 5 เลยนะ คือถ้าเกิดเราชอบเราก่อน เอาตัวเราไปก่อน แต่สมมติว่าอาจารย์ผมนะไม่รู้เลยว่าตัวเองชอบอะไร คือผมมือใหม่มากเลย ไม่รู้จะชอบอะไร แล้วก็ไม่รู้จะใช้ประโยชน์ได้ยังไง แล้วก็ bestseller ผมก็ดูแล้วไม่รู้จะยังไงดี นักเขียนก็ไม่มีใครชอบ คุณชอบใครมั้งไง คุณลองอ่านตามเขาอะ ถ้าเขาแนะนำอะคุณชอบเขาคุณอยากเป็นเหมือนเขาใช่ปะคุณลองอ่านหนังสือแบบเขาก็อาจจะมีส่วนช่วยเนาะ เพราะนั้นถ้าเกิดผม ชื่นชอบ คุณนิ้วกลม แต่คุณนิ้วกลมตอนนี้ไม่มีผลงานหนังสือมาเลยสมมุตินะ แต่คุณนิ้วกลมแนะนำบอกหนังสือเล่มนี้ดี ผมก็จะมีโอกาสจะติดตามอ่านที่คุณนิ้วกลมเขาแนะนำ ผมชื่นชอบคุณรวิทย์ตอนนี้ไม่มีผลงานเขียนเลย แต่คุณรวิทย์บอกหนังสือเล่มนี้เจ๋งมาก ผมก็มีแนวโน้มจะอ่านนะครับ ก็พอได้นะพอได้นะครับเข้าไปดูว่าคนที่เราชื่นชอบ ไม่จำเป็นต้องรู้จักก็ได้นะ เป็นไอดอลเราอะบิลเกตเงี้ยแบบฉันชื่นชอบบิลเกตแล้วบิลเกตแนะนำเล่มนี้ก็ลองอ่านดูฮะ อันที่ 6 อันนี้มีผลเยอะคือ ต้องอ่านง่ายครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เริ่มที่จะอ่านหนังสือนะครับ ถ้าคุณไปเริ่มเรื่องที่แบบท่ายากเมื่อไหร่นะคุณจะท้อทันทีฮะแล้วคุณจะดองครับ ผมเห็นมีอยู่ช่วงหนึ่งคนแนะนำหนังสือ Principle ใช่ป่ะ ผมอ่านแล้วครับผมอ่าน 2 รอบเลย โคตรยากเลย ผมว่านะเอายากกว่า Principle ไหมสำหรับผมนะคนอื่นอาจจะไม่ยากก็ได้นะ อ่านอย่างยากเลยนะ 12 Rule for Life อย่างยากเลย จอร์แดนปีเตอร์สันไม่รู้เรื่อง คุณอย่าไปเริ่มแบบนั้นครับไอ้จอร์แดนปีเตอร์สันนี่ก็บอกว่าโหยคนเชียร์กันเต็ม ซื้อมาแบบ ผมอ่าน 2 รอบ รอบแรกอ่านแบบ give up อะเอางี้แล้วกัน อ่านรอบแรกอ่านไม่รู้เรื่องอะต้องอ่านใหม่อีกรอบนึงอะโหกว่าจะรู้เรื่องนี่เหนื่อย หรือประเภทวอลเดนเงี้ยคือมันไปอีกเลเวลหนึ่งอะคือ คนที่เขาอ่านหนังสือกันแบบจริงจังแล้วก็อ่านชอบอ่านปรัชญาเขาอาจจะอินน้ำตาไหลเลย ผมน้ำตาไหลเหมือนกันคือไม่รู้เรื่อง แต่อ่านจนจบนะ ตอนสุดท้ายก็จะอ่านจนจบแล้วก็พยายามจะขุดบทเรียนมาจนได้อะนะ อย่าพึ่งนะครับ ถ้ามือใหม่อย่าพึ่งนะหนังสือประเภทนี้อย่าพึ่งหลีกหนีไปก่อน อันที่ 7 นี้ผมว่าเป็น basic นะ แต่อันนี้ผมได้แนวคิดนี้จากคุณแท็บรวิทย์แล้วก็มาสังเกตตัวเองเออใช่ว่ะ หนังสือที่มันเป็นปกหนังสือมันจะมีปกแข็งปกอ่อนหนังสือภาษาอังกฤษนะหนังสือภาษาไทยไม่ค่อยมีหรอก แต่ภาษาอังกฤษมันจะมีปกแข็งปกอ่อนเนี่ยปกอ่อนจะถูกกว่าปกแข็งเพราะว่ามันใช้วัสดุ น้อยกว่า แต่ผมแนะนำปกแข็งเพราะตัวหนังสือมันใหญ่กว่าครับ คือผมสังเกตตัวเองเหมือนกันว่า ผมอะ พออ่านไอ้เล่มที่มันตัวเล็กจิ๋วอ่ะนี่ขนาดใส่แว่นแล้วนะถ้าเป็นแต่ก่อนไม่ใส่แว่นเนี่ยอ่านปวดตาเลยอ่ะ แล้วเราจะอ่านไม่จบครับ คือมันเบื่อมันอ่านแล้วมันตัวหนังสือยิบไปหมดเลยสู้ปกแข็งตัวใหญ่ๆอ่ะอ่านแล้วเพลินกว่าลองดูก็ได้นะ อ่ะประมาณนี้นะครับวันนี้ก็คงไม่ยาวอะไรมากนะครับหนังสือ The Lost Skill แอบขายของเนี่ยมีอยู่วางจำหน่ายอยู่ทั่วไปเลยนะเป็นหนังสือเล่มล่าสุด อยู่ที่ ของสำนักพิมพ์วีเลิร์นนะครับ ร้านหนังสือทั่วไปเลยหรือสั่งออนไลน์ก็น่าจะมี search เอา The Lost Skill นะครับชื่อผมนพดลนหนูพอสำเภาดอเด็กลอลิงนะครับ โอเคครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.